อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้ก็ ผมก็ดีใจมากๆที่ หน่วยงาน หน่วยงานข้าราชการก็มาด้วยแต่ วันนี้ อาจารย์มอให้ ไม่ไปกับชาวบ้านชาวบ้านก็ดีใจมากๆนะ ที่มาและอาจารย์ก็มาด้วย วันนี้ก็หลายคนก็มาก็ดีใจทุกคนเลยที่มาวันนี้ เพราะ เพราะที่นี่ ไม่มีไม่มี ไม่มีอะไรในในอ่าวปัตตานีเนี่ยไม่มีอะไรแล้ว และนี่นะสารอนุรักษ์ให้ให้อาจารย์เขาให้มานะ หลายหลายหลายหมื่นต้นเลย ไม่ไปเลย เพราะให้ของก็มีลูกปลาลูกกุ้งก็ได้ได้ได้อยู่ด้วย ให้สารอนุบาลเล็กๆที่อ่าวปัตตานีนะ นี่นะแม่สามานานแล้ว หลายครั้งแล้วอาจารย์ก็มามาทุกครั้งแล้วที่มามาที่นี่ผมดีใจบอกไม่ถูก <laughs> ที่มาที่มาวันนี้ก็มาหลายคนด้วยที่พวกพวกอาจารย์มอนี่ก็ดีใจมาก เพราะถ้าไม่มีอาจารย์ก็พวกนี้ไม่รู้ละไม่รู้เจ้าบ้านมันยับจับปุ่นกายอ่าประมวลไม่ใจไม่ให้ให้ น้องปีครั้งหนึ่ง และ กองที่นี้มันต้นเสียหาย ปีละประมาณหนึ่งครั้งก็พอใจดี <laughs> วันนี้ก็ บอกอะไรก็ไม่ก็ <laughs> เพราะเพราะดีใจมากนะที่ที่มามีมี สมางอ่ะอ่าสมาก็มาด้วยนะ มาแล้วว่าเกี่ยวข้องกับอาจารย์กับเบเอนะ อ่ามานี่นะ <laughs> อาจารย์ก็มาวันนี้ก็ก็ดีใจนะ อ่าเพราะ ของที่นี่ต้องการกับชาวบ้านมากๆนะ อ่าเพราะ ของที่ที่นี่มีอุดมสมบูรณ์ให้อุดมสมบูรณ์มาอีกครั้งหนึ่ง ในอ่าวปัตตานีก็นี่ไม่ใช่เฉพาะมือหนึ่งอย่างเดียวทุกทุกคนเลยนี่อ่าวหมู่บ้านเนี่ยที่เก้าหมู่บ้านนี่นี่อ่าวปัตตานีเนี่ยได้หมดเลยอ่าไม่ใช่กองไปเองของกองนี้กองนี้ไม่ใช่ อาจารย์ก็ให้ก็ดีใจแล้ว อ่าคิดคิดควันดีก็ดีใจแล้ว <laughs> นี่ตอนนี้ มีแล้วมีประมาณสองกิโลสามกิโลก็มีแล้วประมาณอาทิตย์แล้ว พอ พอมีมีไอ้นี่เยอะๆนะมีให้สามปลาบางปลาในอ่าวปัตตานีเยอะๆก็ หมาก็นี่ พระเจ้าก็ไม่ลืมกับเราเพราะเพราะเพราะเราช่วยด้วยกัน มาทุกคนมาช่วยด้วยกัน ก็ดีใจมาก ขอบคุณครับ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha. Jadi nak kecek hari ni ni, jadi terima kasih ke bok mana mari tu. Nah, tolong ada kakak kampung buat hari barang ni kau tu kat ni lah. Jadi suka hati sungguh. Ada kakak kampung ni suka hati ada ada harap pe kau nak pe kau tu kau ni. Nak buat pero lepas nak udah gapo kat gitu kau tu kau ni nah, jadi susah lama sungguh. Kalau duduk lagu ni jadi air saja-saja tak ada benda ni ni, barang lagu ni nah. Jadi susah setahun lebih dah susah. Ada atas ni ada anggo sikit. Eh. Jadi boleh buat kerja demo tak ada kau tu kau ni boleh demo muka kat darat ni cari-cari ikan kau tu kau ni lah. Ha, lepas tu jadi hari ni ni jadi demo ni jadi nak mari ni. Mari itu ni jadi demo tak ada sungguh. Ha. Barang tu demo buat kerja dua hari ni baru boleh makan apa ada seekor dua udel. Ha. Sampai demo tu tu ke laut bakar ni. Jadi mari bulan-bulan tu, dak boleh dak lama-lama dah lah bagi lagu ni tak ada. Susah-susah sungguh lah ni lah. Lepas tu, ah, jadi sekadar ni lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.